รายงานความขัดแย้งทางทหาร ระหว่างไทยและกัมพูชา สรุปได้ดังนี้ มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกในบางส่วนของจังหวัดจันทบุรีและตราด เนื่องจากกองกำลังกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย ประชาชนบางส่วนยังคงใช้ชีวิตปกติ ขณะที่บางส่วนสับสนและเลือกที่จะอยู่บ้าน ส่วนในตราดประชาชนได้อพยพไปยังศูนย์พักพิง กองทัพเรือไทยได้เปิดปฏิบัติการตราดพิฆาตไพรี1เพื่อตอบโต้การโจมตีของกัมพูชา และเกิดการปะทะกันในพื้นที่บ้านฉมวกอำเภอเมืองตราด ไทยประณามผู้นำกัมพูชาว่าเป็นอาชญากรสงครามที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีพลเรือน กัมพูชากล่าวหาไทยว่าใช้ระเบิดลูกปรายและเครื่องบิน F-16 โจมตีดินแดนกัมพูชา ไทยโต้แย้งว่าไม่ได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดลูกปราย และชี้ว่ากัมพูชาละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา โดยการวางทุ่นระเบิด มีพลเรือนไทยเสียชีวิต 13 ราย บาดเจ็บ 33 ราย และทหารไทยเสียชีวิต 6 นาย บาดเจ็บ 29 นาย ไทยได้จัดตั้งศูนย์พักพิงใน 4 จังหวัด เพื่อรองรับผู้ลี้ภัยกว่า 300,000 คน